ยสบายดีพี่น้องเลย ตอนสวนบักสาลีคัก งามงาม จักว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดเนาะ งามแฮงสวนบักสาลีนี่ เจ้าของสวนจะไปทางไหนเนาะ อ่ะสิพาเลาะส้มสวนบักสาลีเด้อมื้อนี้ เฮาอยากรู้ว่า เขาเจ้ามีวิธีการปลูกจังไดเนาะคือว่าจะว่างามคักงามแน่แท้ อืม ดูพี่น้อง กำลังแตกหมากนี่นี่ งามงาม อุ้ย อุ้ยเจ้าของสวนตัว เป็นเจ้าของสวนบ่หรือว่าจะได้ปะ นำไปถามกัน สบายดีไอ้
โอ้เป็นยังไง
<laughs>
เอ้าเป็นยังสบายดีสบายดี โดยเป็นยัง
โอ้ยเอาเอากันก่อน
โอ้ยังนอนบัดนี้
อันคืออัน สวนคือว่ากายมาทางนี้เห็นสวนบักสาลีงามแฮงเนาะคือว่าจังเฮ็ดจังไดมีวิธีการจังไดเนาะ
โอ้ ที่การปลูกสลีนี่บ่
แม่นแม่นแม่นเฮาอยากรู้เพื่อว่าเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมทางบ้านทางเฮือนเอานำไปปลูกหั้นนะ
เอาแบบได้แบบละเอียดหรือแบบแบบคร่าวๆก่อน
คร่าวๆก่อนก็ได้มื้อนี้เนาะเพราะว่าสาลีเฮาย่างมานี่งามแฮง
อืมที่จริงวิธีการปลูกสลีเฮามัน มันบ่ยุ่งยากซับซ้อนปานใดดอก
โอ้
มันง่ายๆเนาะ แต่การดูแลรักษาแต่ละขั้นตอนแต่ละช่วงวัยก็มันก็ง่ายๆบ่ยากเนาะ
คือ กระเทินได้มามื้อนี้พาย่างชมสวนเด้ออ้ายเด้อแต่ก็
ได้อยากเบิ่งหม้องใด
แล้วก็อัน
สิพาย่างให้เบิ่งนี่มีกกสลีนี่มีแต่กกงาม
แล้วก็บอกวิธีแนวทางปลูกให้เลยเนาะ
กกใหญ่ ได้เดี๋ยวสิอธิบายเป็นคลิปเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อธิบายให้ให้ฟังเลย
คือเฮ็ดคือเฮ็ดจังไดอันคือว่าคือว่าได้งามแต่บักสาลี
มักสลีเฮานี่เฮาสิบอกเลยว่า ปลูกด้วยธรรมชาติ
แม่น
บ่ได้ใช้สารเคมี
โอ้จังซั่นติ
ดูแลรักษาแบบง่ายๆบ่ได้ใช้สารเคมีใช้แต่
โอ้
อ่ามูลสัตว์หรือว่าขี้สัตว์เนาะขี้งัวขี้ควายเป็นบักสลีออร์แกนิกเนาะเฮาจะบ่ได้ใช้สารเคมีหยังหลายเนาะเฮาจะใช้อ่ามูลสัตว์ ขี้งัวขี้ควาย แล้วก็ฝุ่น ธรรมชาติทั่วไปเนาะ อ่าเฮาจะสามารถเบิ่ง เอาไปไปโอ้มีหยังเนี่ยไปไปไป ให้พาไปเบิ่งต้นใหม่บ่แม่นหยังดอกต้นนี้มันยัง แบบมันยังบ่บ่ค่อยทันได้แล้วแล้วปานใดเนาะบักซีเท่านั้นมันน้อยบ่แม่นหยังดอกเฮาจะใส่แต่ อ่ามูลสัตว์หรือว่าขี้สัตว์เนาะขี้งัวขี้ควาย
อันบางอย่างนี่บ่บ่แม่นอันที่
บางอย่างนี่บ่แม่นเนาะบางหันบางบางอย่างนี่
บ่แม่น บ่แม่นปุ๋ยอินทรีย์ติ
เขาเจ้า เขาเจ้าไป ไปหาผักอีสมตะคมบางหันนะโอ้
โอ้ บ่แม่นปุ๋ยอินทรีย์ติเนาะ
บ่ บ่บ่แม่นผู้อินทรีย์เมื่อกี้นี่
เออเอาต่อต่ออ้าย เพราะว่าคนจังเผยแพร่ให้คนรู้หั้นนะเผื่อคนอยาก
มักซิลี่เฮาสะอาดปลอดภัยแน่นอน
แม่น
อีหลีสามารถกินแบบ
เออจังซั่นเนาะ
หักมาแต่ต้นเลยกินได้เลยเนาะบ่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นบ่มีการฉีดฝุ่นฉีดปุ๋ย
อืม
หรือว่าเฮ็ดขาสัตว์ขาแมงเนาะเราสังเกตว่าแมงไม้ก็สามารถกินมักสลีเฮาได้
อืม
เห็นบ่มักสลีออร์แกนิกปลอดภัยเนาะสามารถทานบริโภคได้แบบสดๆโดยจะเอ้ยน้ำเย็น
อ้าว
แล้ว
มายังไงนี่
หนีนะแม่เนี่ยฉีดยาขาบงอยู่เนี่ย
อ้าว คือ
ฉีดยาขาบงนี่
โอ้ย
อ้าย
เดี๋ยวบ่มีหยังเนาะเดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งโซนนี้ก่อนด้วยธรรมชาติ
เมื่อฉีดเบิดกูให้
แม่น
บ่ได้ใช้สารเคมี
โอ้ อ้ายเมื่อกี้คือว่า <laughs> ปลอดสารพิษ
ที่จริงอัน สงสัยเป็นความเข้าใจผิดกันเนาะอันนี้เขาเจ้าสีดโป่งแบบออร์แกนิกคือเก่าเนาะแต่ก็สีดแบบออร์แกนิก
เสร็จลงไป เสร็จลง
ยังไงก็ตามเนาะซีรีส์เฮามันยัง เป็นซีรีส์ออร์แกนิกปลอดภัย
สีจังก็ไอ้
ฮะ
สีจังก็ออร์แกนิกจากจังก็
อันนี้นะ ยาฆ่าแมลงเนี่ยขอยฉีดนั่น
บ่
กล้าพี่โหลอน
ขายอยู่หรอสีกระมากเลยบ่
ฉีดเข้ามาเลยบ่งตายตายออกมาตายเลยในคืนเดียวไก่มากินนี่ตอดมาที่นี่ไก่
เอ้า
ได้มา
ตายเลย
ได้มา
เอาเจ้าของสวนมันเป็นอะไรนี่
บ่ได้
มัน
แต่ว่า ปลอดภัย กับคนเนาะ
ตัวบางหนึงนี่ก็ว่าสะอาดปลอดภัย คือว่าเห็นคนนั่งกัน นั่งจังเพิ่น
แบบนั้นกับพุ้ยธรรมศาสตร์ด้วยกันแบบนั้นก็ได้แมนแบบนั้นธรรม้ศาสตร์แบบออกมาสดๆเลยธรรมศาสตร์สามารถ
คุยธรรมศาสตร์บ่โอ อืม
บริโภคทันทีกินทันที ขี่ทันทีขี่ทันพันเล่นมานะกินมาท่านกินมาท่านที่ในสวนขี่แตก แต่ว่ายังไงเงินได้ก็ยังออกจากนี้ก็เก่านะสวนนั่นนะ บอกเลย
มันจะ
เขาสิเปิดขายอาทิตย์หน้าท่านจ้องมาตั้งแต่ตอนนี้เลย
มันจะมีคนเข้าสวนอยู่ไอ้มันจะมีคนเข้าสวนเจ้าอยู่บ่เป็นไงนี่
บอกไหนมันยังยังตามมาอยู่เนี่ยยังมาเลิกแล้วเลยมึง ได้ก็ตามเนาะเอาเขาฝากสวนสลีเฮาเนาะสลีสวนสลีตั้งอยู่บ้านยางสูงเนาะ ทางไปบ้านพุทธสูง อีกสองอาทิตย์ถ้าเปิดขาย
เจ้า
ท่านสามารถมาเบิ่งได้ถ้าบ่อยากซื้อก็มาเบิ่งให้ซื้อก็ได้
อันที่ทายไปมันสีดปุ่นสีดปุ๋ยคือคือคืออีหยังเกาะ
มันคือการแสดงที่ซื้อเนาะเมื่อกี้เนาะ
คือการแสดงเนาะ
ที่จริงสลีเฮาออร์แกนิกคือเก่า
ออร์แกนิกเนาะ
เนาะแซ่บหวานนัวนิดนึง
คือสะอาดปลอดภัยเนาะ
ปลอดภัย
มาทางนี้ปลอดเชื้อโรคแน่นอน
ปลอดทุกอย่าง
คือเห็นคนนั่งขี่เมื่อกี้
ว่า มือตากล้องมือกล้องและนากี
<laughs>